สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
สวัสดีค่ะพี่เก่งคะ
ครับก็ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่คุณเมย์จรุวรรณจะได้มารับผิดชอบในช่วงของข่าวสารนวัตกรรมงานวิจัยนะฮะ กับก็จะเจอกันเป็นประจำทุก ตอนทุกวันเลยนะครับ นะฮะกับวันนี้มีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมบ้างครับ
ค่ะวันนี้มีข่าวสารของเอ่อกิจกรรมวันสถาปนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะซึ่งในปีนี้ค่ะเราก็ครบรอบการสถาปนาเป็นปีที่
ครับ
สิบหก แล้วค่ะ
อืมครับ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะเราก็เป็นผู้นำในการจัดการศึกษาบนฐานความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะซึ่งเราก็ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มุ่งสู่ความเป็นมืออาชีพสู่การเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อชุมชนนะคะ
ครับ
เราได้รับการสถาปนาขึ้นตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ครับ
เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ
อืม
ในส่วนของราชมงคลล้านนาเนี่ยก็ประกอบไปด้วย หก พื้นที่กับอีกหนึ่งสถาบันค่ะ
ครับ อืม
ก็มีการจัดการเรียนการสอนกันที่พื้นที่เชียงรายนะคะ
ครับ
ตากน่าน พิษณุโลก เชียงใหม่ แล้วก็ลำปางค่ะ
ครับ
ในส่วนของกิจกรรมนะคะที่เราจะ จัดวันสถาปนาครบรอบมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะจัดขึ้นในทุกๆพื้นที่นะคะพี่เก่งแล้วก็คุณผู้ฟัง
ครับ
ในส่วนของลำปางเองเนี่ยเราเริ่มจัดกิจกรรมกันเวลา เก้านาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมกล่าวคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะแล้วก็เป็น พิธีมอบรางวัลราชมงคลล้านนาสรรเสริญ
ครับ
ซึ่งในส่วนของลำปางเราค่ะก็มีอาจารย์และก็นักศึกษาที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะคะ
ครับ
มีอาจารย์หนึ่งท่านก็คืออาจารย์ปรีดาตันจนะเป็นอาจารย์คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ได้รับรางวัลราชมงคลล้านนาสรรเสริญแล้วก็มีนักศึกษาสองท่านนะคะก็คือน้องจิรศักดิ์ทองศรีลาซึ่งเป็นนายกสโมสรนักศึกษาค่ะได้รับรางวัลประเภทนักศึกษาในด้านของทักษะผู้นำนะคะแล้วก็มีน้องกลธรทรงสุรางซึ่งเป็นนายกสโมสรนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ก็ได้รับรางวัลในด้านของทักษะผู้นำเช่นกันค่ะ
อืม ครับ อืมครับนี่เป็นรางวัลที่ มีการมอบเป็นประจำทุกปีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าพิเศษกว่าทุกทุกปีที่ผ่านมานะในวิถีใหม่ New Normal นะฮะปกตินี่จะจัดกันที่
ที่เชียงใหม่ค่ะ
ที่เชียงใหม่ที่ล้านนาเนาะนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ก็ท่านอธิการก็มีคำสั่งให้มีการจัดงานนี้ในแต่ละเขตพื้นที่เนาะนะครับซึ่งก็แต่ละเขตพื้นที่ก็จะ
ใช่ค่ะ
จัดต่างคนต่างจัดกันนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เรากระทำทุกๆปีในวันสถาปนา
ค่ะครบรอบสถาปนามหาวิทยาลัย
นะ อ่าครับนะคุณผู้ฟังครับก็สถาบันเดิมเราเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลเนาะนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพระราชบัญญัติจนได้รับพระราชทานนามใหม่เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลดังนั้นลำปางเราก็ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับนอกเหนือจากข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวันวันสถาปนานะฮะก็มีมีข่าวอื่นอีกไหมครับ
มีในเรื่องของข่าวการรับสมัครนักศึกษานะคะ
ครับ
ก็เป็นรอบ ที แคท สอง นะคะ ในส่วนของเอ่อมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นโควต้าแล้วก็สอบตรงนะคะ
ครับ
ซึ่งจะเปิดรับสมัครกันในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม ซึ่งก็จะรับ เอ่อ วุฒิมสาม มหก ปวช แล้วก็ปวส นะคะอันนี้น้องๆท่านไหนนะคะ
ครับ
ที่สนใจก็สามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอนทรานซ์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอชหรือว่าจะโทรสอบถามรายละเอียดกันที่งานรับสมัครนักศึกษานะคะ
ครับ
ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง หนึ่ง สี่ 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 ต่อ หนึ่ง สอง สาม สอง และ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ในส่วนของลำปางก็สามารถที่จะโทรสอบถามกันได้ที่ ศูนย์ ห้า สี่ สาม สี่ สอง ห้า สี่ เจ็ด แปด ต่อ สอง หนึ่ง หนึ่ง
ครับอันนี้เป็นของเอ่อ
ค่ะ ของส่วนกลางนะคะ
ของส่วนกลาง
ในภาพรวมของมหาวิทยาลัย
นะฮะ ครับ
น้องๆก็เข้าไปดูรายละเอียดใน entrance dot r m u t l dot a c dot t h ก็จะมีให้น้องๆเลือกว่า เอ่อ จะเลือกลงพื้นที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับอย่างนั้นก็ พี่น้องเด็กๆนะครับแล้วก็คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะให้ท่านลูกหลานท่านมาเรียนที่ราชมงคลลำปางได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าการสมัครเนี่ยจะต้องไป คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของส่วนกลางเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถเลือกลงในพื้นที่ของลำปางได้นะครับเพราะว่า จะเรียนที่ไหนนะครับมาตรฐานการเรียนการสอนเราเหมือนกันหมดเลยนะฮะแล้วก็บาง
ใช่ค่ะหกพื้นที่ค่ะ
บางสาขาวิชาบางคอร์สบางอะไรต่างๆก็มีอาจารย์เชื่อมโยงจากเชียงใหม่มาสอนที่นี่ด้วยนะครับอย่าง
ใช่ค่ะ
ที่เราเห็นก็คือของคณะวิศวกรรมศาสตร์เนาะนะฮะท่านรองคณบดีท่านรองศาสตราจารย์ดรวันชัยท่านก็บอกหลายครั้งว่าเรามีคณาจารย์จากเชียงใหม่มาสอนแล้วก็บางทีของลำปางก็ไปสอนด้วยนั้นหกเขตพื้นที่เราเชื่อมโยงกันหมดนะฮะ กับดังนั้นก็สามารถที่จะสมัครได้นะ
ค่ะ
รอบนี้เป็นเป็นเป็นรอบที่ รอบที่สองแล้วเนาะ
รอบที่สองค่ะ ที แคส สอง ค่ะ
ครับทั้งหมดได้มีมีอยู่
มีอยู่สี่รอบนะคะ
สี่รอบแต่ว่ารอบสี่เนี่ยนะเดี๋ยวมีออกมากำหนดการออกมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ รอบสี่จะเป็นรอบที่
นะ
เอ่อ ราชมงคลในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะเปิดรับสมัครนักศึกษา
อืม
เพิ่มเติมนะคะ ไม่ใช่เพิ่มเติมคือเป็นรับสมัครนักศึกษาในส่วนของสาขาต่างๆ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับจากนั้นรอบสองรอบสามรอบสี่ก็เตรียมตัวกันนะฮะ นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับซึ่ง เรียกว่าค่าเทอมของเราเนี่ยถูกถูก
ถูกมากค่ะ แล้วก็คุณภาพดีด้วยนะคะ
ครับนะแล้วก็เรียนใกล้บ้านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะกับนี่ก็เป็นมีมีข่าวอื่นอีกไหมฮะ
มีค่ะ มีในส่วนของ เอ่อ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรนะคะซึ่ง
อ๋อครับ ครับ
เอ่อ ในส่วนของราชมงคลล้านนาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราเปิดทำการเรียนการสอนในสี่คณะ ก็คือคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์
อืม ครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ คณะ
ครับ
เอ่อ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร และก็คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมนะคะ
อืม
ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรค่ะเขามีการเปิดรับสมัครนักศึกษาประเภทโควต้าพิเศษนะคะ
ครับ
นักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งก็จะเปิด สาม รอบนะคะ สี่ถึงเก้า สี่ถึงยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่
ครับ
หนึ่ง รอบนะคะ แล้วก็รอบที่สองเนี่ย หนึ่งถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ รอบที่สาม หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ก็น้องๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ในเว็บไซต์ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ
ครับ
แซด ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ
ครับ
ในส่วนของน้องๆที่อยากจะ เรียนที่ลำปางนะคะ ก็สามารถที่จะ สอบถามกันได้ที่งานรับสมัครนักศึกษา ศูนย์ ห้า สี่ สาม สี่ สอง ห้า สี่ เจ็ด แปด ต่อ สอง หนึ่ง หนึ่ง ซึ่งลำปางเองเราเปิดทำการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีนะคะทั้งสี่
ครับ
ปีแล้วก็เทียบโอนนะคะ
อืม
เราเปิดรับวทบเกษตรศาสตร์ วิชาเอกพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ และก็ประมงนะคะ
ครับ
ในหลักสูตร สี่ ปี แล้วก็หลักสูตรเทียบโอนนะคะ หลักสูตร สี่ ปีก็รับน้องๆที่สำเร็จการศึกษา ระดับม หก แล้วก็ปวช ในส่วนของเทียบโอนเองเนี่ยก็รับวุฒิปวสนะคะ นอกจากนี้แล้วก็มี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการอาหารนะคะ วิชาเอกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร แล้วก็วิชาเอกพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ น้องๆท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสอบถามได้เลยค่ะ
ครับก็เรียนใกล้บ้านอย่างที่บอกกันเนาะคุณเมย์จารุวรรณนะฮะ
ค่ะ
กับก่อนนี่คือช่วงของข่าวสารนวัตกรรมงานวิจัยนะฮะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ามีเรื่องของข่าวสารงานวิจัยต่างๆนวัตกรรมใหม่ๆเราก็จะมาพูดคุยในรายการคุณเมย์ก็จะนำมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะฮะ
ค่ะ
กับวันนี้ขอบคุณคุณเมย์จารุวรรณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เก่งแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับ